สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Punch Man World นั่นเองนะครับเกมมือถือจากอนิเมะเรื่อง One Punch Man เนาะก็มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงแล้วก็ระบบต่อสู้สุดมันเลยนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นรอบใหม่แต่เกมนี้เข้าค่อนข้างยากนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศและกราฟิกภายในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่จะสามารถเดินได้แบบนี้อันนี้ผมเล่นใน Emulator Android นะครับผมโจมตีกันแบบนี้เลยนะครับนี่ในช่วงแรกนะครับเรายังไม่มี skill อะไรนะเราสามารถชกแล้วก็มีในส่วนของตัว dash หลบแบบนี้แต่ตัว dash หลบตัวนี้เราสามารถใช้คู่กับตัว skill เป็น combo ได้เช่นกันท่านผู้ชมนี่โอ้โหบอกเลยว่าภาพกราฟิกอลังการงานสร้างจริงๆดูดิ ตอบโจทย์มากๆเลยอืมดูครับผม อลังการเวอร์ๆเลยนะครับคือถ้ามีคนถามว่าทำไมตัวไซตามะไม่ชกหมัดเดียวจอดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคืออันเนี้ยไซตามะมันอยู่ในชุดนอนนะครับมันอยู่ในโลกแห่งความฝัน <laughs> ถ้าเขาใส่ชุดสีส้มหรือสีเหลืองเมื่อไหร่นะครับผมอันนั้นน่ะจะเป็นโลกแห่งความจริงที่เขาแบบต่อยหมัดเดียวจอดอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโลกแห่งความฝันที่เขาต่อสู้อยู่นะเดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อก skill นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่เรามาดูกัน มามาครับโจมไปโจมตีไปโจมตีไปโจมตีไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับผมต่อมานะครับผมไซตามะจะมีร่างอีกร่างหนึ่งเนี่ยผมนี่ตอนนี้เรามี skill เพิ่มเติมขึ้นมานะผมตัดข้ามมาเลยแล้วกันนะมีทั้งหมดสาม skill นะอันแรกที่เรากดก็จะเป็นตัว skill ที่เหมือนเปิดโหมดนะครับเหมือนลูฟี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะทำให้เราแบบโจมตีรุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็มี skill แบบนี้นะครับลูกเตะแล้วก็ skill หมัดนี่ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างจริงนี่ครับผมจัดไปอีกหนึ่งกระบวนท่าครับผมนี่ครับจริงๆอันเนี้ยผมเล่นสดแล้วทีนี้ ไฟล์เสียง หายนะครับมันไม่มีเสียงติดมานี่ผมต้องมานั่งอัดใหม่นะโคตรเซ็งเลยท่านผู้ชมครับเล่นไปแล้วต้องต้องอัดใหม่ <laughs> เป็นอะไรที่แบบ fail มากนี่ครับโอ้โหโดนไป นี่ครับ อือหือโดนลุมครับผมโดนลุมครับโดนลุมโอ้โหกระเด็นไปกระดอนไปไกลมากนะ นี่ครับ skill ไปลูกเตะครับ โอ้โหมันทำอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่าไอ้พวกนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะอย่าให้เจอไซตามะในโลกความเป็นจริงแล้วเกินไอ้พวกนี้นะครับนะอันนี้ยังอยู่ในโลกแห่งความฝันนะ <laughs> กระทืบมันเข้าไปนะ นี่กระทืบมันเข้าไปนะเดี๋ยวเราต่อสู้ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับก็จะมีการต่อสู้กับตัวบอสของไอ้พวกนี้เออมันเป็นบอสแบบเท่มาก มาครับท่านผู้ชมครับไอตัวบอสที่ผมพูดถึงก็ออกมาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบอสในโลกแห่งความฝันนะตัวพระเอกเราไม่ได้แบบชกหมัดเดียวแล้วจอดหรืออะไรแบบตอนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับนะมันแยกกันสองโลกนะตอนแรกผมก็งงนะเออพอดีลองเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วไง อ่าโอเคครับ skill ลูกเตะไป หมัดไป แล้วก็ชกไปธรรมดาท่านผู้ชมเห็นปะเลือดมันลดไม่ได้เยอะมากนะครับ มันค่อยๆลดเพราะว่ามีเลือดประมาณ สิบแปด สิบเก้า หลอดเลยนะ เลือดมันค่อนข้างเยอะ ส่วนเลือดเราอยู่หลอดล่างตรงกลางนั่นเองท่านผู้ชมครับสีเขียวนะ แต่ส่วนใหญ่ก็โจมตีกันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ดูดิ คือบอกเลยเกมนี้กราฟิกผมให้สิบนะ ระบบการต่อสู้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าเป็น One Punch Man นะครับ อีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจและน่าติดตาม แต่แนวเนี้ยที่เป็นแนวแอคชั่นเนี่ย เปิดให้บริการในไทยแล้วไปไม่ค่อยรอดสักเกมหนึ่งนะครับ นี่ Quick Time Event ก็มาท่านผู้ชมครับ เราต้องกดแบบรวดเร็วนะ นี่ นี่ เออจัดไปครับผม คือบางช่วงมันจะมี Quick Time Event ให้เรากดแบบเนี้ย แล้วก็จะมีแอนิเมชันการต่อสู้ของตัวละครให้เราได้ชมกัน มันกำลังพูดอยู่เลยนะ Quick Time Event ขึ้นเฉยเลยนะ นี่ครับ มันก็ตั้งท่าใหม่นะ คือมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้หรอกท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ นี่ โจมตีไป คือมันก็สู้ค่อนข้างยากนะ ในโลกแห่งความฝันตรงนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวบอสอ่ะ มันก็เก่งพอๆกับเรานะครับ แต่ถ้าในโลกความเป็นจริงอ่ะ เหมือนในอนิเมะอ่ะ โอ้โห โดนดิ นี่ครับ สู้ต่อไป เนี่ย ชกตั้งนานแล้วเลือดมันยังเหลือ สิบห้า หลอดอยู่เลย เห็นปะ คืออย่างที่บอกไปครับ มันโดนโจมตีค่อนข้างแบบ เยอะนะครับ แต่เลือดลดค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวผมลองตัดฉากข้ามไปตอนที่แบบใกล้ชนะเลยแล้วกันนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวไซตามะนะครับ ในเวอร์ชั่นที่กำลังจะตื่นนะท่านผู้ชมครับ ดูดิกำลัง slow motion ไปนะ ดูครับ ดูครับ slow ไป slow ไปเรียบร้อยครับ ในกาปลุก เห็นปะที่ผมบอกว่าไซตามะ อยู่ในโลกแห่งความฝัน เห็นไหมประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นภาพกราฟิกในเกมนะ อันนี้เกมมือถือนะครับ ผมแค่เล่นใน Emulator หรือโปรแกรมจำลอง Android เท่านั้นเองนะครับ ดูครับ เวอร์วัง ไอตัวเดิมเมื่อกี้เลยที่เราสู้ในความฝันครับ ชุดลูกพี่มาแล้ว เรียบร้อยครับ แค่กระโดดลงมา <laughs> บางทีก็สงสารเอาไว้ร้ายนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่โดดลงมาก็เรียบร้อยละ ไปละ หนีกันไปหมดเลย <laughs> ไม่เหมือนโลกในความฝันแบบ โอ้โห สู้กันจริงจังมากนะ อันนี้ก็ให้ดูกระบองเพชรเพื่ออะไร นะ เกมนี้เข้าค่อนข้างยากด้วยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้เล่นเต็มแล้วหรือยังหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เกมตัวนี้น่าสนใจมากเลย อรอบก่อนรอบหนึ่งรอบสองผมไม่ทันนะ ผมมาทันรอบนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราตั้งชื่อแล้วนะ ผมใส่ชื่อ Jameindy ไปนะครับ ใส่ได้แค่ Jameindy เฉยๆ แล้วก็กรอกชื่อไป นี่ทีนี้นะครับ เราจะหลุดช่วง prologue แล้วนะ ช่วง prologue เราจะได้เล่นตัวละครเทพๆนะครับ เหมือนเกมอนิเมะหลายๆเกมนะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้เข้าสู่ความเป็นจริง ก็คือจะได้เล่นตัวละครหลักนะครับ ตัวละครหลักในช่วงแรกก็จะเป็นพวกฮีโร่เกรด เอ อะไรแบบนี้นะครับ นี่ มันมีการต่อสู้เกิดขึ้น เห็นปะ ค่อยๆซูมเข้าไปหรือว่ามีรายงานข่าวเข้ามาประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกราฟิกบรรยากาศในเกมครับ หลังจากนั้นนะครับเราตัดฉากมาแล้วนะครับ เราเจอวัคซีนแมนมันใช่หรือเปล่านะถ้าถ้าผมจำชื่อตัวไวรัสผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครที่เราสามารถใช้ได้ แล้วก็จะมีพวก combo ต่างๆ combo ตัวละครคู่กันนะครับ มันโจมตีสู้ได้นะ แต่ว่าตอนท้ายนะครับ ตอนปิดฉากก็น่าจะรู้กันอยู่นะ เราต้องรอพี่ไซมาจัดการนั่นเองทุกผู้ชมครับ เหมือนในอนิเมะนะ นี่ เออ อือหือ คือเกมนี้จากที่ลองเล่นนะครับ เดี๋ยวพอเราจบพวกช่วง prologue จบอะไรแบบนี้มันก็จะมีพวกภารกิจ quest เนื้อเรื่องให้เราเล่นตัวละครพวกนี้แหละนะครับ นี่ครับ combo มาครับ นี่ combo มาด้านขวาบนเห็นไหมนี่ครับ กดแบบนี้แล้วก็ combo อีกทีนึง นี่ วัคซีนแมนก็วัคซีนแมนนะครับ เจอตัวละครสองตัวผมจำชื่อไม่ได้ด้วยนะ ที่เป็นสายฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะ อันนี้แบบจำชื่อไม่ได้จริง วัคซีนแมนไม่แน่ใจด้วยว่าจำถูกหรือเปล่านะ เออ โอ้ยโดน โดน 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 หนีไปก่อน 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 โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย มันโหดจัง แต่ damage อ่า เหมือนจะแรงนะ แต่โดนเลือดลดนิดนึง เอช พี ลดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมาก จัดไปวัยรุ่น นี่ครับ จัดมา โชก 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 โชกเข้าไป โชก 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 โชกเข้าไป จัดไป จัดไป อื้อหือ โดนไปดิ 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 โดนไปแบบเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ อื้อหือ คือ skill มันแบบค่อนข้างป่วนนิดนึงนะ แล้วก็ค่อนข้างแบบเซ็งเลยนะ skill ของมันอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ลูกพี่ไซเรามาปิดงานนะผู้ชมครับ ก็อย่างที่บอกนะ กลายร่างสิ รออยู่นะครับ รออยู่นะ ไอ้ร่างนี้แหละ <laughs> น่าจะโดนทีเดียวเรียบร้อยเหมือนในอนิเมะเลยนะ นี่ มาแล้วนะ พี่ไซแค่สะกิดนะ หมับเข้าให้เรียบร้อยครับ อันนี้คือไซตัวจริงนะ ไซที่เราเล่นในช่วง prologue ต้นคลิปอะครับ มันจะเป็นไซตัวปลอมนะ ที่อยู่ในความฝันนะ <laughs> พี่ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น เนี่ย ดูครับ เซ็งนะ คือเซ็งมากนะ ต่อสู้ยังไงก็แบบโดนแบบทีเดียวทีเดียวทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเล่นของเกมนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ